DNN รายงาน
ส่วนโครงการฝากบ้านไว้กับตำรวจนะครับรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเผยว่ามีผู้เข้าร่วมโครงการดังกล่าวกับตำรวจแล้ว สองพันเก้าร้อยเอ็ด หลังนะครับโดยอยู่ในพื้นที่ของกองบัญชาการตำรวจนครบาลมากที่สุดกว่า ห้าร้อย หลังซึ่งประชาชนสามารถเข้าร่วมโครงการฝากบ้านไว้กับตำรวจได้จนถึงวันที่ สิบเจ็ด เมษายนนี้ครับ พลตำรวจเอกพงศพัฒน์พงษ์เจริญรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้ลงพื้นที่ตรวจที่ชุมชนสุเหร่าแดงในพื้นที่ของสถานีตำรวจนครบาลบางชันเพื่อตรวจโครงการฝากบ้านไว้กับตำรวจรวมถึงร่วมกิจกรรมเฝ้าระวังยาเสพติดในกลุ่มเด็กและเยาวชนเนื่องจากชุมชนดังกล่าวถือเป็นหนึ่งในห้าชุมชนเฝ้าระวังยาเสพติดในระดับสูงสุด ซึ่งพลตำรวจเอกพงศพัฒน์เปิดภาพรวมโครงการฝากบ้านไว้กับตำรวจตั้งแต่วันที่ แปด เมษายน จนถึงวันที่ สิบสาม เมษายน มีผู้เข้าร่วมโครงการแล้ว สองพันเก้าร้อยเอ็ด หลังครับ โดยอยู่ในพื้นที่ของกองบัญชาการตำรวจนครบาลมากที่สุดกว่า ห้าร้อย หลัง ซึ่งประชาชนสามารถเข้าร่วมโครงการฝากบ้านไว้กับตำรวจได้จนถึงวันที่ สิบเจ็ด เมษายนนี้
โครงการฝากบ้านไว้กับตำรวจทั่วประเทศก็มีประมาณสัก สามพัน กว่าหลังนะครับทุกหลังก็ปลอดภัยนะครับก็ขอพี่น้องประชาชนที่ท่องเที่ยวอยู่ต่างจังหวัดหรือต่างประเทศแล้วก็ฝากบ้านไว้กับตำรวจนั้นได้สบายใจว่าบ้านทุกหลังจะได้รับการดูแลอย่างดีนะครับก็มีพี่น้องประชาชนส่วนใหญ่ก็จะเดินทางกลับมาประมาณวันที่ สิบหก สิบเจ็ด นะครับแต่ว่าตำรวจก็จะเฝ้าระวังดูแลต่อไปจนกว่าบ้านหลังสุดท้ายจะ กลับมานะครับก็ไม่ต้องเป็นห่วงอะไรนะครับแต่พี่น้องประชาชนที่จะเดินทางขณะนี้ก็ยังสามารถที่จะฝากบ้านได้นะครับทางตำรวจก็ยินดีที่จะรับฝากบ้านไว้จนกว่าเทศกาลสงกรานต์จะเสร็จสิ้นครับขอบคุณครับ
สำหรับบ้านทุกหลังจะมีสายตรวจออกตรวจตราความปลอดภัยอย่างเข้มงวดเพื่อป้องกันคนร้ายที่ฉวยโอกาสประทุษร้ายต่อทรัพย์สินครับ
พุทธศาสนิกชนก็เชื่อว่าการเข้าวัดทำบุญในช่วงเทศกาลสงกรานต์เป็นการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างคนในครอบครัว โดยที่พระอารามหลวงวัดปากน้ำภาษีเจริญประชาชนทยอยเดินทางมาร่วมทำบุญเพื่อความเป็นสิริมงคลรับปีใหม่ไทยค่ะ บรรยากาศที่พระอารามหลวงวัดปากน้ำภาษีเจริญวันนี้มีประชาชนพร้อมด้วยครอบครัวต่างพร้อมใจกันเดินทางมาร่วมทำบุญเนื่องในวันนี้เป็นวันพระวันครอบครัวและเป็นวันขึ้นปีใหม่ไทยเป็นจำนวนมากทำให้บรรยากาศเป็นไปอย่างคึกคักนะคะโดยที่วัดปากน้ำแห่งนี้ได้จัดให้มีการส่งน้ำพระพุทธรูปการถวายสังฆทานเติมน้ำมันตะเกียงรวมถึงกราบขอพรพระมงคลเทพมุนีหรือหลวงพ่อสดอดีตเจ้าอาวาสวัดปากน้ำเพื่อความเป็นสิริมงคลในช่วงวันปีใหม่ไทยอีกด้วย ขณะที่พระครูพิสารสังฆพินิจผู้ช่วยเจ้าอาวาสพระอารามหลวงวัดปากน้ำภาษีเจริญระบุนะคะว่าในปีนี้มีพุทธศาสนิกชนมาร่วมทำบุญในช่วงเทศกาลปีใหม่ไทยเป็นจำนวนมากโดยมีทั้งเด็กผู้ใหญ่และผู้สูงอายุเพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะ
มากมามากผิดปกติมามากกว่าเดิมมาก ปกติก็มากอยู่แล้วนะแต่ตอนนี้เนี่ยคนมามาไหว้หลวงพ่อมาก มาทำบุญมากกันแล้วกันแล้วก็ส่วนมากอายุเฉลี่ยก็ เป็น หนุ่มสาวถึงเด็กๆคนคนอายุมากไม่ค่อยมีน้อย อืมก็จริงๆทุกคนนะเขามีจิตใจดีอยู่แล้วแต่ว่าเมื่อมีโอกาสเทศกาลก็มามาหาหลวงพ่อ พ่อหลวงพ่อมีเมตตาใครก็อยากมาทั้งนั้นเขาเขาอยากจะมานานแล้วเมื่อวันนี้มีโอกาสเขาก็มานะ เป็นการสร้างกำลังใจให้กับครอบครัวนะการทำความดี
ขณะที่นายนพดลสุขเกษมอาชีพค้าขายได้เดินทางมาพร้อมกับครอบครัวบอกนะคะว่าส่วนตัวจะเดินทางมาทำบุญเป็นประจำอยู่แล้วและการมาทำบุญในช่วงวันปีใหม่ไทยหรือวันสำคัญต่างๆก็เพื่อความเป็นสิริมงคลตามความเชื่อของคนไทยอีกทั้งยังเป็นการสานสัมพันธ์ครอบครัวอีกด้วยค่ะ
ผมว่าคนไทยเชื่อว่า เอ่อประเพณีสงกรานต์ก็คือปีใหม่ของไทยอีกปีหนึ่งอะครับ ทุกคนก็อยากหาความร่มเย็นเป็นสุขให้ชีวิตอะครับผมไม่ว่านอกเทศกาลผมก็ทำครับ
ค่ะ อันนี้เรามากับครอบครัวหรือเปล่าคะเนื่องจากวันนี้เป็นวันครอบครัว
อ่าใช่ครับมากับครอบครัวแต่ครอบครัวเขาอยู่ด้านบนครับ
มองว่ามันเป็นการสานสัมพันธ์ครอบครัวอีกรูปแบบหนึ่งหรือเปล่าอะคะ
ส่วนหนึ่งครับ จากคนที่อาจจะห่างไกลกันด้วยวันเวลาการทำงาน อาจจะห่างกันไม่มีเวลาให้กัน แต่วันนี้คือวันหยุดของทุกๆคนที่จะมารวมตัวกันนะครับผม
เช่นเดียวกับนางสาวเนตรทรายโรจนศักดิ์ชัยประกอบธุรกิจส่วนตัวบอกค่ะว่าการทำบุญเป็นการกล่อมเกลาจิตใจและก็ยังสบายใจอีกด้วยค่ะ
ส่งน้ำหลวงพ่อสดแล้วก็ขอขอความเจริญรุ่งเรืองแล้วก็ขอให้มีแต่ความร่มเย็นเป็นสุขอะค่ะด้วยน้ำอบที่เราได้ส่งกับท่านแล้วก็ถวายดอกดาวเรืองเพื่อความเป็นสิริมงคลในชีวิตอะค่ะ ใช่ค่ะเป็นการปลูกฝัง ได้อย่างดีเลยค่ะเพราะว่าในสังคมปัจจุบันนี้ค่ะต้องเอ่อได้รับการเข้าถึงทางพระพุทธศาสนานะคะโดยที่พระพุทธศาสนาเนี่ยจะเป็นตัวกล่อมเกลาจิตใจของทุกๆคนให้ทำความดีอะค่ะ
นอกจากนี้ประชาชนส่วนใหญ่บอกอีกนะคะว่าการมาทำบุญในช่วงเทศกาลและก็วันสำคัญนอกจากจะมีความเป็นสิริมงคลแล้วถือเป็นโอกาสดีในการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีภายในครอบครัวปลูกฝังลูกหลานให้เข้าถึงพระพุทธศาสนารู้จักขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามของประเทศไทยค่ะ
ศูนย์อำนวยการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนนะครับในช่วงเทศกาลสงกรานต์ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ก็สรุปภาพรวม สาม วันของการรณรงค์ เจ็ด วันอันตราย พบว่ามีจำนวนผู้เสียชีวิตลดลงนะครับ ขณะที่อุบัติเหตุสะสมนั้นเพิ่มขึ้น โดยสาเหตุส่วนใหญ่ก็ยังคงเกิดจากเมาแล้วขับ และขับรถเร็วเกินกำหนดครับ ศูนย์อำนวยการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลสงกรานต์ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ได้สรุปสถิติอุบัติเหตุทางถนนเมื่อวานนี้ ซึ่งเป็นวันที่ สาม ของการรณรงค์สถิติอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์ โดยเกิดอุบัติเหตุ หกร้อยหกสิบเก้า ครั้ง มีผู้เสียชีวิต ห้าสิบเก้า ราย ผู้บาดเจ็บ เจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด ราย สาเหตุที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุสูงสุด ได้แก่เมาสุรา และขับรถเร็วเกินกำหนด ซึ่งเกิดกับรถจักรยานยนต์มากที่สุดครับ เมื่อสรุปอุบัติเหตุทางถนนรวม สาม วัน ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด เมษายนที่ผ่านมา เกิดอุบัติเหตุรวม หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบเก้า ครั้ง เพิ่มขึ้นจากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จำนวน เก้าสิบสาม ครั้ง ผู้เสียชีวิต หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ราย ลดลง สิบสาม ราย ผู้บาดเจ็บ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ ราย เพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยสิบสี่ ราย โดยจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ก็เป็นจังหวัดที่เกิดอุบัติเหตุสะสมสูงสุด หกสิบสี่ ครั้งและจังหวัดนครราชสีมาเป็นจังหวัดที่มีผู้เสียชีวิตสะสมสูงสุด สิบ ราย ส่วนจังหวัดที่ยังไม่เกิดอุบัติเหตุในช่วง สาม วัน ก็คือจังหวัดชัยภูมิครับ
ในช่วงนี้ก็ยังถือว่าอยู่ในช่วงของเทศกาลสงกรานต์กันอยู่หลายคนก็ยังคงหยุดพักผ่อนกับที่บ้านนะคะสุดท้ายแล้วเมาไม่ขับนะคะเพื่อความปลอดภัยในชีวิตแล้วก็ทรัพย์สินด้วยค่ะคุณผู้ชมเองสามารถที่จะเข้าไปติดตามนะคะชมคลิปข่าวย้อนหลังรวมไปถึงสื่อโซเชียลมีเดียของเรานะคะปรากฏด้านล่างหน้าจอได้ค่ะ
ครับส่วนช่วงนี้นะครับเราทั้งสองคนคุณนพวรรณ ดุจศรีวัฒน์ผมณัฐวัฒน์ หญิงนอกพร้อมด้วยทีมงานลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
กลองยาวอีลุ่มตุมมงมาเล่นลำวงวันสงกรานต์ประเพณีมีมานานให้ลูกหลานสานต่อสาดน้ำสาดท่ากันพอหอมปากหอมคอ พอเท่าแม่เท่าลำปอ สนุกจริงหนอวันสงกรานต์ ได้เจอนวลน้องปะแป้งขาวผ่องเป็นยองใหญ่ กลิ่นน้ำอบไทยหอมฟุ้งกระจายทุกรั้วบ้านรดน้ำดำหัวพ่อแก่แม่แก่ตั้งแต่โบราณเป็นตำนานสงกรานต์วันปีใหม่ไทย อีลุ่มตุ้มมงมาเล่นลำวงวันสงกรานต์ประเพณีมีมานานให้ลูกหลานสานต่อ สาดน้ำสาดผ้ากันคอหอมปากหอมคอ พอเท่าแม่เท่าลำปอสนุกจริงหนอวันสงกรานต์ ฝรั่งยังหลงเสียงมงตุ้มมงและแทบทนไม่ไหว ติดอกติดใจแม่สาวไทยยิ้มหน้าหวานหวานสยามเมืองยิ้มเอายิ้มกันจนแก้มบานฝรั่งอุทานโอสมัยไทยแลนด์ อีลุ่มตุ้มมงมาเล่นลำวงวันสงกรานต์ประเพณีมีมานานให้ลูก